วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจครูปุ้ยสายปั้น สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์วัย สี่สิบ บวกนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วเนาะ วันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ ห้า ทักษะที่ทำให้ชีวิตมั่นคง ขออนุญาตจะมาพูดถึงในเรื่องของทักษะนะคะ ทักษะชีวิต ที่ทำให้ ชีวิตเราเนี่ย มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเรามีห้าทักษะนี้จะทำให้เรา ผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ ทุกทักษะมันไม่ใช่คำว่าทักษะเนี่ย หมายถึงเราก็ต้องฝึกต้องฝน ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันจะเป็นได้เลย หรือทำแค่ครั้งสองครั้งก็คงจะไม่ได้นะคะ ทักษะที่หนึ่งนะ เริ่มกันเลย ก็คือทักษะการหาเงิน หรือ หารายได้นั่นแหละนะคะ ทักษะนี้ เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะ เพราะเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่โดยตรงนะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกแล้วนะคะว่า ความมั่นคงในที่นี้ไม่ได้แปลว่า มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่นคงไปตลอดชีวิตเขาจะไม่มีการเลิกจ้างคุณ นะคะ จะไม่มีการลดเงินเดือนหรืออะไรเมื่อยามวิกฤตไม่ใช่อย่างนั้นนะ คำว่ามั่นคงในที่นี้ หมายถึงไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรในโลกนี้ เกิดโรคระบาด เกิดอะไรต่างๆ คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ถ้ามีห้าทักษะนี้เนาะ อ่ะ ทักษะหาเงิน การหาเงินหรือว่าทักษะการ หารายได้นะคะ ทักษะนี้เนี่ย ทุกคนทราบอยู่แล้ว ณ ปัจจุบัน มีอาชีพเดียวเนี่ย ไม่พอแล้วนะคะ support เราไม่ได้แล้ว ต้องมีอาชีพที่สอง อาชีพที่สามตามมา อันนี้ทุกคนทราบ โดยเฉพาะ ในยุค นะคะ ที่เศรษฐกิจ ณ ปัจจุบันนี้ไม่ดีนัก และวิกฤตที่เราเพิ่งผ่านมา ทำให้รู้ให้เรารู้ว่า เราต้องไม่ประมาทนะคะ ก็คือต้องมี รายได้หลายๆทางเข้ามา ทีนี้ในการ หาเงินหรือว่าทักษะในการหาเงินนี้ เราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนนะเนาะ และในปัจจุบันนี้ ก็คือ การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ หรือการมาขายของ มาทำอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็คือต้องเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว นะคะ บางสิ่งที่เราเคยทำทักษะที่เรามีความชำนาญ แต่ก่อน มันอาจจะใช้ไม่ค่อยได้แล้ว มันต้องมีการปรับ นะคะให้เข้ากับ ปัจจุบัน นะ ถ้าในโลกออนไลน์ ออกมาขายขายขายอย่างเดียวก็ไม่ work ซะอีกแหละนะคะ ต้องออกมาสร้างตัวตนต้องออกมาสร้างคุณค่า มาให้คอนเทนต์ที่มีคุณค่าหรือที่เรียกว่า value content นี่แหละนะคะ ต้องตอบโจทย์ตลาด ต้องตามกระแสอ่า แต่ถ้าเกิดเรารู้วิธีนะคะ ทักษะในการหาเงินเนี่ย ถ้าเรารู้วิธีทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ไม่ยากด้วย อันนี้ก็ต้องเข้าไปศึกษาต้องไปเรียนรู้นะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราเรียนได้นะคะผ่าน ทั้งคอร์สทั้งเสียเงินทั้งฟรี และที่สำคัญคือเอามาลงมือทำแล้วก็จะรู้ว่า มันเป็นยังไงมันทำได้ไหมนะคะ อ่ะต่อไปทักษะที่สองนะคะ ก็คือ ทักษะ การบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลนะคะ ชื่อบอกแล้วนะคะ ว่าการเงินส่วนบุคคลก็แปลว่า จัดการแต่ละคนนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าคุณได้รายได้มาก้อนหนึ่ง จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ ไม่เป็นไร ให้เอามาจัดแบ่งค่ะ ตามหลักการนะคะที่เราจะต้องแบ่ง อาจจะเป็นกินใช้ เก็บเอาไว้ใช้จ่ายอย่างฉุกเฉินออมอะไรต่างๆนี้นะคะแล้วแต่ใครจะใช้สูตรไหนตามแต่ถนัดแต่หนึ่งในนั้นก็คือต้องมีการออม นะคะ เอามาจัดแบ่ง แล้วก็แยก บางคนอาจจะบอกว่า จะไปเอาตรงไหนมาออมจะไปเอาตรงไหนมาแบ่ง กินใช้ไปก็จะไม่พอแล้ว คุณแน่ใจนะ ว่าไม่มีออมจริงๆลองคิดดูซิว่า ห้าบาทสิบบาทร้อยห้าร้อยเนี่ยเราเจียดมาออมไม่ได้เลยเหรอ ถ้าเราไม่เริ่มออมตั้งแต่หนึ่งบาท เราก็จะไม่มีอะไรเหลือเลย ใช้เดือนจดเดือนมีเท่าไหร่หมดหมดมันก็คือหมด การออมมันต้องเริ่มสะสมทีละเล็กละน้อยใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน คือทำไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ออกมาใช้ ตามหลักแล้วนะคะ เวลาที่เรามีเงินเดือนหรือมีเงินอะไรต่างๆเราจะต้องเก็บไว้ในส่วนที่สำหรับใช้ยามฉุกเฉินด้วย สมมุติว่าเดือนหนึ่งนะคะ คุณใช้เงิน สองหมื่น คุณจะต้องเก็บออมให้ได้หกเดือน ไว้สำหรับเงินสำรอง หกเดือน เดือนละ สองหมื่น นะคะ สอง หก สิบสอง ก็แปลว่าคุณต้องมีเงินสำรองเข้าไว้ แสนสอง เก็บเอาไว้ถ้าสมมุติโดนเลเอ้าโดนออกจากงานเกิดวิกฤตอะไร ก็เอาเงินตรงนี้ มาใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อรองานใหม่หรือไปทำอาชีพใหม่ก็ตามตามแต่ที่เราจะหาได้นะตอนนั้นนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการทำ งบการเงินนะคะ ช่วงเวลาสิ้นปีนะคะจนถึงต้นปี ตอนนี้ก็เดือนสิบแล้วนะคะอีก สองเดือนก็จะสิ้นปีแล้ว ทุกๆสิ้นปีต่อต้นปีนะคะ จะมีการทำงบการเงิน วางแผนนั่นเอง วางแผนทั้งปีนะคะ ตั้งแต่มกราไปจนถึงธันวาเลย ในแต่ละปีเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะก็ทำตารางเป็นตาราง Excel หรือว่าเขียนปกตินี่ก็ได้ นะคะ เพื่ออะไร เราจะได้รู้ว่าช่วงเดือนไหน เราต้องใช้จ่ายอะไรอ่ะ บางคนอาจจะจ่ายประกันชีวิต จ่ายทุกสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีประกันรถ หรือบางคนนะคะ อาจจะ ต้องดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของค่าเทอม ในช่วงเดือนอะไรเดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภา ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกเข้ามานะคะ ให้ทำอย่างนี้ค่ะสิบสองเดือนเลย นะคะแล้วก็เราก็เอามาเช็คดูว่าเดือนไหนเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร ก็ให้เตรียมไว้ล่วงหน้า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ นะคะ เราก็จะใช้มัวซั่วสเปะสปะ พอถึงเวลาอ้าวต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้ว ต้องซื้อเสื้อผ้าต้องนู่นต้องนี่ไม่มีแล้วมันเป็นเรื่องที่จำเป็น เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกนะคะ งบการเงินหนึ่งปี เป็นสิ่งที่น่าทำมากค่ะ สำหรับบัญชีครัวเรือน หรือว่าที่เราเรียกว่าบัญชีรับจ่ายประจำวัน อันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ครูปุ้ยไม่ได้ทำบัญชีรายวัน อันนี้ไม่ได้ทำนะคะ บางครั้งรู้สึกว่ามันยิบย่อยเกินไป ทักษะที่สามก็คือทักษะในการปรับตัว ความยืดหยุ่นต่างๆนะคะ อย่างที่เรารับรู้กันมาช่วงโควิด เราปรับตัวกันสูงมากนะคะ เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด เพื่อให้ทั้งรอดจากเชื้อโรคแล้วก็รอดกินอยู่กันให้รอดนะคะอ่ะในบางส่วนบางคนอาจจะมีล้มเหลวนะคะ ล้มลงไปก็มี เราต้องมีทักษะตรงนี้สูงมากนะคะ อย่างบางอย่างเราวางแผนไว้ มันไม่เป็นไปตามแผน เอาไม่เป็นไร ปรับไปนะคะ ปรับไปตามสถานการณ์ตอนนั้นนะ ถ้าคุณพลาดคุณล้มลง คุณก็ต้องลุกขึ้นมาได้ โดยการให้กำลังใจตัวเอง อะไรต่างๆ ให้ลุกขึ้นมาจนได้นะคะ เป็นทักษะเหมือนกันนะคะ เพราะบางคนเนี่ย ล้มแล้วลุกไม่ได้ ไม่สามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ ให้มีพลังขึ้นมาสู้ได้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกเหมือนกัน มันอาจจะไม่ได้ล้มแล้วมันอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทันที แต่เมื่อคุณพักใจได้ชั่วระยะหนึ่งแล้วคุณต้องลุกขึ้นมาได้เนาะบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าแผนที่วางไว้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง perfect หรือว่าติดสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างจะต้องเป๊ะเป๊ะตามนี้ ถ้าไม่ได้ โอ้ ไปต่อไม่ได้เลย ต้องปรับนะคะ ความรู้สึกนั้น ถ้าเราผ่านช่วงวิกฤตอะไรต่างๆมา เราจะรู้ว่าความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริงนะคะ การปรับตัวเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ เราจึงต้องปรับให้มันตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์นะคะ หรืออย่างเช่นณปัจจุบันค้าขายออนไลน์ เราไม่เคยมาก่อน ก็ต้องมาศึกษาต้องมาทำนะคะ เพื่อที่จะย้ายขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ หรือแบ่ง ห้าสิบห้าสิบ ให้รายได้มันมากขึ้นนะคะ ทักษะที่สี่ก็คือการพึ่งพาตัวเองนะคะ เห็นได้ชัดมากเลยก็คือช่วงที่โควิดหนักๆเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นปีหกสามหรือเปล่า นะจำได้แม่นยำเลย ในช่วงของก่อนสงกรานต์นะที่มีการล็อกดาวน์ล็อกแบบสนิทเลยอะค่ะ ผมเผ้าก็ไม่ได้ตัด ไม่ได้ย้อมต้องตัดผมกันเอง ต้องปลูกผักเอง อู้ นะคะ มากมายหลายอย่างเพราะเราออกไปไหนไม่ได้เลย ช่วงนั้นนี่จำได้แม่นเลยนะ นั่นแหละ ให้เรารู้ซึ้งถึงการพึ่งพาตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าพูดถึงการพึ่งพาตัวเองก็คงจะต้อง มุ่งไปที่ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแหละนะ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าสามารถที่จะ แก้วิกฤต พลิกวิกฤตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ นะคะ ทำอะไรต่างๆใช้เองในบ้าน ถ้ามันเหลือมันอะไรเราก็เผื่อแผ่ไปให้กับเพื่อนข้างบ้าน ถ้ามันเหลืออีกก็ขายในชุมชนได้นะคะ ย้อนหลังไป ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มกระจ่างชัดก็คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่ เราติดปากกันก็คือยุคฟองสบู่แตกยุคต้มยำกุ้งนะ ที่ เราพึ่งพา จากต่างประเทศพอมันเกิดวิกฤตปุ๊บก็ทำให้เราเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกัน การพึ่งตัวเองจึงเป็นสิ่งจำเป็น ในทุกด้านเลยนะคะ ในทุกด้านเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้พึ่งใครไม่ใช่ ในโอกาสที่เหมาะสมไม่ได้เกิดวิกฤตเราก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละค่ะ ก็มีการติดต่อค้าขายพึ่งพากันปกติ แต่เมื่อวิกฤตเกิดขึ้นเราต้องพึ่งตัวเองให้เยอะไม่งั้นเราก็ไม่รอด นะคะความมั่นคงนี่ไม่ต้องถามถึงเลยถ้าพึ่งตัวเองไม่ได้ก็หาความมั่นคงอะไรไม่ได้ นะคะทักษะ สุดท้ายเลยก็คือ การสร้างความสัมพันธ์นะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า connection ถ้าพูด ภาษาไทยให้เพราะๆก็คือ การมีกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ การสร้างความสัมพันธ์นี้สำคัญมาก ในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นในอดีต ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจ หรือเรามีเรื่องเดือดร้อน ถ้าเรามีกลุ่มคน กลุ่มเพื่อน ที่สามารถที่จะช่วยเหลือพึ่งพากันได้ ยามเรามีปัญหา เขาก็ช่วยเหลือ ยามเขามีปัญหาเราก็ช่วยเหลือ ตรงนี้ทำให้ความมั่นคงเกิดขึ้นได้จริงๆ บางทีเราถึงทางตัน ไม่รู้จะทำยังไง กัลยาณมิตรหรือว่าสายสัมพันธ์ผู้นี้ช่วยเราได้ค่ะ นะ ณ ปัจจุบันนี้ บางคนอาจจะบอกว่า ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้ที่จะไปสมาคมหรือเข้าสังคมอะไรมากมาย อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดยังไม่จบ หรือมีความจำเป็นอะไรต่างๆ ปัจจุบันเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอหน้ากันตัวเป็นๆก็ได้ มีกลุ่ม มีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายรองรับในการที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์นะคะ เช่น เข้าไปสัมมนาทั้งสดทั้งออนไลน์ หรือเขาจะมีกลุ่มต่างๆนะคะ ที่ให้คนที่มีความสนใจเหมือนกันเนี่ยนะคะ เข้าไป ร่วมพบปะพูดคุย หรือบางทีก็มีสินค้าก็เอาไปแลกเปลี่ยนกันตรงนั้น ให้คำแนะนำกัน ช่วยเหลือกันหลายกลุ่มนะคะ ที่ถ้าดูในในอินเทอร์เน็ตใน เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้เราจะเห็นเยอะเลย ลองเข้าไปก็ได้นะคะ เราสนใจเรื่องไหน เราก็เข้าไปในกลุ่มเขา ไปดูซิว่าเขามี เทคนิคมีความรู้อะไร ใหม่ๆ สามารถเอาตรงนี้เอามาต่อยอดสร้างธุรกิจสร้างรายได้ได้เลยนะคะ เออ แล้วก็เหมือนมีการสร้างสัมพันธ์ connection connection เพิ่มขึ้น คนที่อยู่ในกลุ่ม ถ้าเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพนะคะ เขาก็จะช่วยเหลือกัน ให้คำแนะนำกันนะ ก็ต้องดูนิดนึงนะ ในการเข้ากลุ่ม เพราะว่ากลุ่มหลอกลวงเนี่ย มันก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ